ดเมืองนอน
สู่เมืองชุมพร สุดคราหน้าหนาว ใจน้องไม่แน่ สาวสวนกาแฟทำฟาง จริงใจเพียงเจ้า พระหนุ่มสวนยาง โอ้โหดกจริงๆครับตอนนี้ โอ้น่าถ่ายคลิปเลยล่ะ สุดเววา หายเมื่อไกลสว่าง เสียงเพลงแครน จากแดนอีสานเมื่อสาง คนรักเมินห่าง
กลับมา รักษา แล
ใจ เดี๋ยวตอนนี้จะขอฉากหนึ่งนะครับ สวยและดกจริงๆเลย แม่ส่งให้หน่อยนะ ส่งให้อยู่ในกล้องอยู่ในนี่หน่อย นี่ครับดกดก ดกนะครับ
ดกมาก
รถทั่วเมืองราชสีมา เววา ใจหายเมื่อไกลสว่าง เสียงเพลงแคน จากแดนอีสานเมื่อสาง
No no ดู
คนฟ้าแพ้ใจ
ดู
อะไรจ้าตัวเอง กดแล้วก็อัดอีกก็ได้กดออกกดเลยกด